สวัสดีครับมาพบกับช่องนาภู Channel พี่น้อง กับบ่าวคำผานเนาะ เมื่อนี้สิพาพี่น้องมากินซอยจุตับหวานพี่น้อง ผักกระสมี ต้นหอมกะหล่ำแล้วก็พริกกระเทียม แน่เนาะพี่น้องเนาะมาแกม บรรยากาศยามแลงพี่น้องเป็นสีครึมๆมื้อนี้ คือฝนสิตกนี่มาพี่น้องมา แซ่บกับบ่าวคำผานบาดนี่ ใส่ซอสเอาเนาะพี่น้องเนาะ แจ่วเพียพี่น้อง หวานจ่อยๆพี่น้อง เนาะตอนนี้ไงพี่น้อง คำใหญ่ไปเลยพี่น้อง สดพี่น้อง เอาใส่ซองไปเลย นี่ นี่ สดน้ำจังสะใจพี่น้อง นี่ บรรยากาศยามแลงพี่น้องมื้อนี้ สนแห้งครับ พริก เนี่ย ตอนใหญ่ๆนะพี่น้อง โอ้ตอนนี้พี่น้อง เพื่อพี่เพื่อน้องเด้อพี่น้องนี่ผู้ที่เพิ่นเข้ามาเบิ่งเนาะ คำใหญ่ๆเลยพี่น้องคำนี้ โอ้แจ่วเผ็ดพี่น้อง เผ็ดพี่น้องเลย โอ้คำนี่พี่น้อง คือใหญ่แต่ บ่ล้มเลยพี่น้องมันฮ้อน ตับสดๆได้พี่น้อง บาดเจ็บช่วย นี่พี่น้อง เริ่มลมมาแล้วพี่น้อง โอ้ ว่ามันหน่อยว่าแม่นตัวนี้พี่น้องตับนี่ หลายเติบตัวนี้ กล่องเสีย <laughs> ลมเย็นนะพี่น้อง น้องคน ของเสียก็จะกวนพี่น้องเลย <laughs> น้ำจิ้มแซ่บพี่น้องเลย ฝนตกด้วยนะพี่น้อง คำสุดท้าย เพื่อพี่พน้องเพื่อน้องเด้อพี่น้องครับ คำสุดท้ายพอดี อู้ตับหวานพี่น้อง หวานจ้วยๆเลย สุดท้ายแล้วก็ เบิ่งให้บ่าวคำผานแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวคำผานเนี่ยเด้อพี่น้องเอ้ยกด Subscribe กดติดตามให้บ่าวคำผานเนี่ยเด้อกับช่องนาภู Channel นะพี่น้องเนาะ ฝนตกมาแล้วพี่น้อง ไว้เจอกันคลิปต่อไปเนาะพี่น้องเนาะสวัสดีครับ